สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินหมูกะทะนำกันมื้อนี้ จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่ม หมูกะทะจิ้มจุ่ม หอยแครงก็มี นี่นะ แบบอลังการงานสร้าง
ซื้อมัน
แก้เมื่อยซื่อดอกครับพี่น้อง มา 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 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง แคล้วคลาดปลอดภัย โรคภัยอันตรายต่างๆ 30 กีบก็มี แซ่บๆ หอยแครงครับ มาจากทะเลใหม่ๆ สดๆ ฮ้อนๆ เพราะว่ามันหยัง ลวกมาหั่นมันเลยฮ้อน <laughs> มา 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 มานำกัน แซ่บ ผักสะอาดปลอดภัย ผักปลอดสารพิษ ปลาดุกย่างมีนี่พี่น้องกับข้าวเหนียว นี่ไว้ นี่ไว้ตบท้าย อาเจียด อาเจียด ไว้อาเจียด กินหมูกระทะแล้วแล้ว กินจิ้มจุ่มแล้วแล้ว ช้อนตักลงบุ๊บลงไปแล้ว น้ำจิ้มอร่อยอร่อย หอมหอม ลดแล้ว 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 ไฟอ่ะ ลดแล้ว
ปิด
มา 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 กินนำกัน แซ่บๆ สดลวงๆ เลย ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ